ทุเรียนเนี่ยสมมุติว่าตัดมาเนี่ย10 ตันหนอนมีกี่ลูก
โอ้ได้ไม่กี่ลูกหรอกไม่ถึง5 ลูกมั้ง
ไม่ถึง5 ลูกคนก็เลยถามป้ากิ่นว่าป้ากิ่นใช้อะไรล่ะ
ป้าชื่อป้ากลิ่นเนาะป้ากลิ่นอยู่บ้านหมู่บ้านจันตะแปะ
มีสวนอยู่เท่าไหร่ครับตอนนี้
มีประมาณอยู่70 กว่าไร่ ลูกใหญ่มีลูกเท่ากระป๋องนมมีเนาะแล้วก็ลูกหางแย้แล้วก็ดอกมะเขือพวงใหญ่ช่วงนี้มีเพี้ยไฟลายแดงแล้วก็หนอนพวกอะไรพวกนี้ที่เจาะลูกเจาะอะไรเงี้ยหนอนรังไอ้พวกเนี้ยช่วงหางแย้ช่วงดอกอะไรพวกเนี้ยก็ต้องใช้ ยาที่เราใช้อยู่
อันนี้เราก็เดินมาที่คลังยาป้ากิ่นเนาะที่ป้ากิ่นพ่นไปเป็นอะไรนะคะ
เอลาโพทิน
เอราโพทินจะเก่งในเรื่องหนอนชอนหนอนเจาะเราก็ยังพ่นในเรื่องของใบได้เพราะว่าเขาเป็นยา2ตัวบวกป้ากิ่นพ่นไปยังคะ
ใช่ พ่นไปแล้ว
พ่นไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปที่สวนป้ากิ่นกันเลยดีกว่าว่า ไอเอราโพทินเนี่ยพ่นไปแล้วดียังไงแล้วป้ากิ่นมีเอกลักษณ์เป็นยังไง
จ้ะ
รุ่นนี้ป้ากิ่นก็บอกว่ามีอยู่ประมาณกี่พันลูกนะ
1,000 กว่าลูกเกือบ 2,000 เนี่ย
2,000 ลูกก็คือว่าสังเกตไหมว่า ลูกจะสวยๆเป็นแบบนี้เลยป้ากิ่นใช้มาทุกปีเนี่ยป้ากิ่นบอกเราว่าไม่เคยเป็นหนอนเลย
ใช่
เอราโพทินนอกจากตอนพ่นเนี่ยจะเก่งหนอนเจาะหนอนชอนก็ยังคุมเพี้ยต่างๆได้บ้างเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เวลาป้ากิ่นพ่นทุกครั้งป้ากิ่นบอกว่าจะพ่นรวบเลย
ใช่
ในเรื่องของใบด้วย
ใช่
ลูกด้วยใช้อย่างอื่นได้ไหม
ได้แต่ก็คงไม่ดีเหมือนเอลาโพทินไงช่วงที่ลูกโต
ช่วงที่ลูกโต
และ และช่วงสร้างเม็ดเราก็ต้องป้องกันตั้งแต่ลูกที่กำลังสร้างเม็ด
ลูกใสมาก ลูกไม่มี ไม่เป็นอะไรเลย